สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้สำหรับวิชาภาษาไทยนะครับ ให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาไทยขึ้นมานะครับ แล้วก็เปิดตามครูเติ้ลไปนะครับ เปิดไปที่หน้า 92 นะครับ 92 ดูด้านบนนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำที่มีพยัญชนะและสระไม่ออกเสียงที่ใช้ในชีวิตประจำวัน พูดง่ายๆ ตัวนี้คำที่ใช้ในชีวิตประจำวันเขาทำในแนวตั้งนะครับ ครูเติ้ลก็จะสั่งงานให้นักเรียนเขียนคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ก็คือให้ลอกตามเขาเลยตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ด้านบนจนถึงคำว่าญาติสนิทให้เขียนแบบนี้เลยนะครับ งานวันนี้ก็คือให้นักเรียนคัดนะครับ ภาษาไทยคัดตามเขาตั้งแต่คำว่าบอพิษลงมาเรื่อยๆจนถึงญาติสนิทนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 9 คำก็ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะเรียนให้นักเรียนคัดนะครับ เพื่อฝึกว่าพยัญชนะและสระที่ไม่ออกเสียงเขาเป็นยังไงนะครับ หลังจากนั้นครูเติ้ลก็จะได้โฮมรูมในการสอนนะครับ ฝากด้วยนะครับ หน้า 92 คำที่ใช้ในชีวิตประจำวันครับ สวัสดีครับ